ครับก็งานในปีนี้ครับเป็นมหกรรมอาหารธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่ 18 ครับภายใต้แนวความคิด Food Infinity ธุรกิจอาหารโตได้ไม่สิ้นสุด ซึ่งเดิมแมคโครครับจะมีการจัดงานแมคโครธุรกิจแมคโครมหกรรมธุรกิจอาหารเนี่ยทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละปีก็จะมีธีมงานที่แตกต่างกันไป ในปีนี้คำว่าธุรกิจอาหารโตได้ไม่สิ้นสุด หรือ Food Infinity ครับมันมาจากการที่เราได้แรงบันดาลใจมาว่ายังไงไม่ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีหรือยังไงก็ตาม อาหารเน่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนเราอยู่แล้ว เป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ยังไงคนก็ต้องกินอยู่อาหารอยู่เรื่อยๆ เราก็เลยมองว่าอาหารยังไงมันไม่มีวันตาย มันมีแต่วันที่ต้องเติบโตไปเรื่อยๆ หลายๆ ธุรกิจครับจับเทรนด์อาหารตัวนี้ได้ก็เติบโตไปเรื่อยๆ ได้ เราเลยมองว่าเราเลยอยากจัด ปีนี้ภายใต้ธีม มหกรรมอาหารธุรกิจจัดงานปีนี้ภายใต้ธีม Food Infinity ธุรกิจอาหารโตได้ไม่สิ้นสุดครับ นี่คือเป็นที่มาที่ไปของการจัดงานธีมในปีนี้ครับ
ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดล่ะคะมีอะไรบ้าง
ครับไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยครับก็คือจะมีประมาณ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ก็คือตรงโซนแมคโครพาวิเลียนนะครับจะเป็นโซนที่เราตั้งใจครับแมคโครเนี่ยตั้งใจในการที่เราพยายามจะเก็บเอา pain point ต่างๆ ของลูกค้าผู้ประกอบการร้านอาหารว่าเขามี pain point ตรงไหนบ้าง อย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือหลายรายครับเขาบอกว่าพวกซอสพวกสตูต่างๆเนี่ยมันใช้เวลาทำนานมากเลย ถ้ามีคนที่สร้างเมนูเหล่านี้หรือว่าสร้างองค์วัตถุดิบเหล่านี้ออกมาให้มันสำเร็จรูปมากขึ้น ให้เขาใช้เวลาในการไปทำอาหารร้านเขาน้อยลง มีเวลาไปใส่ใจลูกค้ามากขึ้น ไปคุยกับลูกค้ามากขึ้น ธุรกิจเขาจะโตได้นี่ก็เป็นโซนที่เราปีนี้เรามีการแมคโครมีการจับมือกับเชฟต่างๆครับทำตัว ingredient ต่างๆเราเรียกว่า ready to cook ready to eat มากขึ้น เพื่อทำให้ผู้ประกอบการเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลาของร้านมากขึ้นครับ ซึ่งนี้ก็อยู่ในโซนหลักที่เป็นโซนแรกแมคโครพาวิเลียนเลยครับ โซนที่2เนี่ยก็จะเป็นโซนที่ตรงกลางครับ ตรงกลางของฮอลเลยเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็น Foodie Station ก็จะเป็นโซนที่เราครับพยายามจะสร้างแรงบันดาลใจ โดยเอาเชฟดังๆ celebrity chef ดังๆ จากรายการทำอาหารที่เราเห็นกันในทีวีครับต่างๆครับมาสาธิตหรือว่ามารังสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ในการทำอาหารครับด้วยวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปในแต่ละรอบครับใหม่ๆออกมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาเดินในงานหรือผู้ประกอบการครับเอาไปไอเดียต่อยอดในการทำธุรกิจที่ร้านเขาจากเห็นตัวเป็นๆจากเห็นตัวที่คนดารา celebrity chef ในเวทีในทีวีวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆได้เห็นเทคนิคในการทำอาหารจริง ๆ ที่เขาสาธิตให้เราดูเลยครับก็จะเป็นโซนที่2นะครับและโซนสุดท้ายครับก็จะเป็นโซน main stage ที่เราพยายามจะตอบโจทย์ในแง่ของการพัฒนาให้ผู้ประกอบการสร้างแรงบันดาลใจให้ฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ แล้วก็จะมีการสัมมนาต่างๆ ที่จะเชิญกูรูตัวจริงที่จะมาแชร์ครับไม่ว่าจะเป็น ทางเจ้าของสุกี้ตี๋น้อยคุณเฟิร์นครับก็จะมาแชร์ไอเดียว่าไอเดียของเขาจากการที่เป็นแบรนด์ที่วันหนึ่งไม่มีใครรู้จัก จนวันนี้มาเป็นแบรนด์ใหญ่ในตลาดสุกี้ได้ทำยังไง หรือว่าดาราต่างๆ ที่เขาออกอาหารหรือว่าเมนูอาหารต่างๆ และประสบความสำเร็จครับก็จะมาแชร์ในเวทีนี้ด้วย ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียในการต่อยอดให้หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เข้ามาดูเดินในงานหรือรับฟังในงานได้มากยิ่งขึ้นครับก็มี 3 โซนไฮไลท์ในปีนี้ครับ
ทางแมคโครมีความคาดหวังยังไงคะกับการจัดงานในปีนี้
ครับ ก็ในส่วนตัว ที่คาดหวังในปีนี้ในฐานะของทีมทำงานทั้งหมดนะครับ เราคาดหวัง 2 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 ก็คือแน่นอนแหละสำหรับผู้ประกอบการครับ เราอยากให้เขามาได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจในการไปกลับไปต่อยอดฝ่าฟัน ธุรกิจของเขาในช่วงสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ให้เขาเติบโตต่อไปได้นะครับ อันนี้คืออันที่ 1 ส่วนที่2ครับเราอยากให้ได้แรงบันดาลใจและก็พลังใจของทุกๆ คนที่มาเดินในงานนี้ครับเรารู้ว่าปีนี้เป็นปีที่ยาก อย่างน้อยมาเดินในงานนี้เขาได้ไอเดียใหม่ๆ เขาไปทำอาหารให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวเขา และได้รอยยิ้มกลับไปกับคนที่บ้านนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังในงานนี้ครับสองส่วนด้วยกันประมาณนี้ครับ
แล้วก็สุดท้ายนิดนึงค่ะฝากถึงผู้ประกอบการ HoReCa ให้มาเยี่ยมชมกัน
ก็สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจอาหารทุกท่านนะครับ ก็ถ้าสะดวกครับยังไงเรียนเชิญว่าในงานนี้เราทางแมคโครเองครับร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจ แล้วก็พันธมิตรอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเฮลิโคเนียที่เป็นเจ้าของรายการเชฟต่างๆเนี่ยเราตั้งใจจะทำงานนี้เพื่อตอบโจทย์ผู้ประกอบการนะครับเราหวังว่าการเข้ามาเดินในงานนี้จะได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจกลับไปต่อยอดธุรกิจของคุณแน่นอนครับก็ฝากมาเดินในงานครับระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ครับก็เรียนเชิญนะครับ ได้ครับ ได้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซอสคาเดของเราเนี่ยก็มีความจีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้
จะเอาชนะใจคณะกรรมการหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ครับ
นี่เลยเนาะ403ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะเนี่ยตอนนี้เวลาการ
นะคะจะเป็นร้านกิจไร้น้ำหอมนั่นเองค่ะก็สามารถมาจากตัวเคาน์เตอร์ของ เราได้เลยนะคะ
นะครับ คนไทยดู TikTok มากกว่า 3-4 ชั่วโมงต่อวันอะไรใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ ให้ถี่ขึ้น นะครับ จริงๆแล้ว เราจริงๆแล้วมันก็ work นะครับ อันนี้ผมขอให้ไอเดียเพราะว่าผมคิดว่า 5 วัน ก็เหมือน HoReCa ทุกคนในห้องนี้คุณซีรีส์ที่เราหมุนเวียนทุก 2 เดือน ใช่ไหมครับ เราเริ่มจากเชฟวิลแมนหลังจากเชฟวิลแมนเราก็หมุนเวียนมาเป็นเชฟ